Think Investment Talk to Phillip ในวันนี้ค่ะจะมาติดตามการเก็งกำไรในระยะสั้นและการลงทุนในระยะยาวว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรรวมไปถึงจุดเด่นและความเสี่ยงในการลงทุนตลาด TFEX ค่ะ สำหรับการลงทุนค่ะหลายๆคนก็มีความเข้าใจนะคะว่าการมาลงทุนในตลาดหุ้นหรือว่าในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเองจะมองว่าเป็นการพนันให้ช่วยขยายความสักนิดนึงค่ะว่าการลงทุนและการพนันนั้นแตกต่างกันอย่างไรค่ะ
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงการพนันเนี่ยผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับเนื่องจากว่าเวลาที่พูดถึงการพนันเนี่ยเรามองเป็นเรื่องของการเสี่ยงทายมากกว่านะครับก็คือไม่ว่าอาจจะเป็น1หรือไม่ก็2หรือหัวหรือก้อยนะครับหรือไม่ก็ขาวกับดำนะครับซึ่งการเสี่ยงทายเหล่านั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการเสี่ยงทายที่ไม่ได้มีปัจจัยพื้นฐานรองรับนะครับในขณะที่เวลาเราเข้ามาเลือกหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยครับเรากำลัง
ค่ะ
เข้าไปซื้อกิจการนะครับก็คือเราต้องมองตัวเองเหมือนเสมือนกำลังเป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าไปร่วมทุนกับผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของการเข้าไปทำกิจการนะครับโดย สัดส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะซื้อมากซื้อน้อยนะครับซึ่งกิจการเนี่ยก็แน่นอนก็ต้อง มีกำไรรองรับนะครับ มีสินทรัพย์นะครับแล้วก็มีปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ความแตกต่างถัดมาเนี่ยครับก็คือเวลาที่เราเสี่ยงทายในรูปของการพนันเนี่ย ผลกำไรเนี่ยครับก็คือกำไรหรือขาดทุนเนี่ยเราอาจจะได้เห็นผลเร็วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าในเรื่องของการขาดทุนเนี่ย สามารถที่จะขาดทุนได้ทั้งก้อนนะครับแต่เวลาที่เราไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยถ้าเราเลือกหุ้นผิดตัวนะครับไม่ได้หมายความว่าเงิน100บาทที่เราใส่ไปเนี่ยจะหายไปทั้งหมดนะครับก็คือบริษัทจดทะเบียนที่เราเลือกไปถ้าไม่เป็นไปตามคาดเนี่ยเราอาจจะขาดทุนราคาเหลือ80บาท70บาทนะครับแต่ว่าถ้าถือไปเรื่อยๆเนี่ยราคาก็อาจจะกลับมาเป็น110
ค่ะ
120บาทได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะสำหรับการเก็งกำไรในระยะสั้นและการลงทุนในระยะยาวช่วยแบ่งแยกประเภทให้ชัดเจนสักนิดนึงค่ะ
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุนเนี่ยนะครับก็อยากให้มองเหมือนกับว่าเรากำลัง set up กิจการส่วนตัวของเราขึ้นมานะครับซึ่งในการ set up กิจการส่วนตัวขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้หมายความว่าปีหนึ่งหรือ2ปีจะคืนทุนนะครับคือการ ดำเนินธุรกิจเนี่ยอาจจะในช่วงต้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า 3-5 ปีนะครับเวลาไปลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆแล้วก็อย่าให้คิดเหมือนคิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับก็คือคิดว่าเรากำลังไปลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตอบคำถามนะครับก็คือการลงทุนที่เป็นการลงทุนระยะยาวจริงๆเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาไม่น้อยกว่า3ปีนะครับส่วนถ้าพูดถึงการเก็งกำไรนะครับจริงๆแล้วเก็งกำไรเนี่ยก็สามารถที่จะเก็งได้ทั้งระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับอย่างถ้าสมมุติว่าเก็งกำไรที่พูดถึงเก็งกำไรที่ดินหรือว่าคอนโดนะครับแบบนี้เนี่ยเราต้องรอให้ถนนตัดผ่านรอให้รถไฟฟ้าตัดผ่านแต่ก็มองได้เป็นเก็งกำไรเหมือนกันแต่ก็เก็งกำไรแบบนี้ก็ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องเก็งกำไรในตลาดหุ้นเนี่ยครับก็คือ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ผมมองว่า การลงทุนอะไรก็ตามที่ไม่ถึง 6 เดือนเนี่ยนะครับซึ่งปัจจัยพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนมากนะก็มองได้ว่าเป็นการเก็งกำไรทั้งนั้น
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะให้ช่วยพูดถึงเรื่องของการเลือกลงทุนในตลาด TFEX ค่ะ
เวลาจะลงทุนในตลาด TFEX เนี่ยนะครับก็คือจริงๆอยากให้มองว่า
ค่ะ
TFEX เนี่ยไม่ใช่การลงทุนนะครับแต่ว่าเป็นเครื่องมือช่วยในการประกอบการลงทุนมากกว่านะครับทีนี้เวลาจะลงทุนใน
ค่ะ
TFEX เนี่ยก็ต้องคำนึงถึงเรื่องความเสี่ยงนะครับแล้วก็อายุของสัญญานะครับคือสัญญาของ TFEX เนี่ยจะมีวันหมดอายุนะครับไม่เหมือนกับเวลาเราไปลงทุน
ค่ะ
ในหุ้นนะครับซึ่งเราสามารถที่จะถือได้ยาวเท่าไหร่ก็ได้ครับตรงก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนใน TFEX ก็จะต้องใช้ความระมัดระวังในเรื่องของ ทิศทางการตัดสินใจแล้วก็ช่วงเวลาในการถือครองครับ
PhillipCapital หุ้นส่วนการลงทุนของคุณ